เรียน ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมท่านกอบชัยศักดิ์สิทธิ์สวัสดิ์ ท่านรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตสาหกรรมรายสาขาคุณเพ็ญศรีทองนพคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการดรอนันต์งามสะอาด ท่านนายกสมาคมอุตสาหกรรมฟอกหนังไทยคุณปราณีคุรุเวรุกรนะคะท่านวิทยากรท่านอาจารย์ท่านผู้เข้ารับการฝึกอบรมและผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิด ฝึกอบรมนะคะกิจกรรมเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะร่วมกับทาง วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการและสมาคมอุตสาหกรรมฟอกหนังไทย สาม หลักสูตรด้วยกันนะคะก็คือหลักสูตรแรกก็คือการเตรียมความพร้อมบุคลากรเข้าสู่อุตสาหกรรมฟอกหนังนะคะแล้วก็หลักสูตรที่สองก็คือ การพัฒนาบุคลากรผู้บริหารการผลิตระดับกลางด้านอุตสาหกรรมฟอกหนัง และหลักสูตรที่สามคือการพัฒนาบุคลากรบุคลากรภาคอุตสาหกรรมเพื่อเข้าสู่ เอ อี ซี นะคะ ซึ่ง เป็นการพัฒนาคนเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญในเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศไทยจึงดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับฟังจากท่านผู้อำนวยการและท่านนายกสมาคมฟอกหนังไทยนะคะที่ได้พูดถึงความร่วมมือ สามฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ดีนะคะทางวิทยาลัยและทางสมาคมที่ได้ร่วมมือกันมาหลายปีแล้วนะคะในการที่จะพัฒนาหลักสูตร ทั้งตั้งแต่ระดับปวช ปวส ขึ้นไปนะคะสำหรับอุตสาหกรรมฟอกหนังนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่สำคัญและตรงจุดอย่างยิ่งเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะได้ยินอยู่เสมอว่าอุตสาหกรรมไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องบุคลากรขาดแคลนโดยเฉพาะในเรื่องของช่างเทคนิคช่างฝีมือนะคะไม่นับจากช่างวิศวกรแต่วิศวกรเองเนี่ยยังมีปัญหาน้อยกว่าช่างเทคนิคช่างฝีมือนะคะฉะนั้นดิฉันจะ ดีใจมากเลยเมื่อได้ทราบว่ามีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดและสามารถที่จะพัฒนาบุคลากรออกมาป้อนอุตสาหกรรมได้อย่างตรงเป้าหมายแบบนี้นะคะแล้วก็จะพยายามชักชวนนักศึกษาเด็กๆนะคะว่าเนี่ยให้สนใจที่จะมาเรียนทางสายอาชีวะเพราะว่าท่านจะได้เรียนรู้งานนะคะเข้าเข้าโรงงานตั้งแต่เด็กๆเนี่ยแล้วก็จะจบมาก็มีงานทำแล้วบางทีงานดีกว่าเรียนสาขาวิชาอื่นอีกมากมายโดยเฉพาะสายสังคมนะคะซึ่งดูเหมือนสบายแต่จริงๆแล้วเนี่ยงาน แต่แต่ว่าคู่แข่งเยอะการหางานก็ยากลำบากกว่ากันนะคะถ้าเทียบกับงานในโรงงานซึ่งมีความต้องการรองรับนะคะจะเห็นว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วโดยเฉพาะอย่างเยอรมันซึ่งเป็นต้นแบบของประเทศไทยในหลายๆเรื่องเนี่ยนะคะ เรื่องพัฒนาคนเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีเดียวกับเราคือไม่เน้นเรื่องของของการที่จะต้องได้ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะแต่จะเน้นเนี่ยที่จะพัฒนาเด็กตั้งแต่เริ่มต้นฝึกไปเข้าทำแล้วก็เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็เข้าไปทำงานในโรงงานควบคู่กันไปเลยนะคะ และในที่สุดแล้วก็จะกลายเป็นช่างฝีมือที่ชำนาญในในแต่ละเรื่องที่ ที่ได้เรียนมาและที่ถนัดนะคะตรงนี้นะจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาอุตสาหกรรม ของไทยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอกหนังนี่ดิฉันดีใจมากแล้วก็ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็คงพร้อมที่จะสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้อุตสาหกรรมนี้มีบุคลากร ที่ มีความรู้ความสามารถนะคะมีทักษะที่จะมารองรับต่อการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมให้เจริญเติบโตต่อไปนะคะและโดยเฉพาะที่จะต้องพัฒนาจากอุตสาหกรรม ที่ใช้แรงงาน มากๆหรือที่ผลิตสินค้าที่ราคาถูกๆมีมูลค่าเพิ่มต่ำๆเนี่ยนะคะมีกำไรน้อยเนี่ยไปสู่สินค้าที่ มีต้องใช้ทักษะเนี่ยนะคะสูงๆแต่ว่าสินค้าก็มีราคาสูงตามไปด้วยมีมูลค่าเพิ่มสูงนะคะเพราะว่าเราคงจะไปแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีค่าแรง ต่ำกว่าเรา ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาฝีมือเราให้คุ้มกับค่าแรงนะคะที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและจริงๆถ้า เมื่อทำงาน เก่งในโรงงานแล้วทำได้เก่งจริงเนี่ยคิดว่ายังไงยังไงก็ได้ค่าแรงมากกว่าสามร้อยบาทแน่นอนนะคะเพราะเป็นถือว่าเป็นช่างฝีมือแล้วนะคะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันก็อยากจะสนับสนุนนะคะเราจะเห็นว่าหลักสูตรที่ในครั้งนี้เนี่ยเราร่วมมือกันก็มีสามเรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือคงเน้นในเรื่องของพัฒนาทักษะ